ครับผม สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พา มาเที่ยว หาดพัทยานะครับ เช่นเดิมครับมากับสปอนเซอร์หลักช่องเรานะครับ ตอนนี้ นี่ครับภรรยาสุดสวยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศหลังสถานการณ์โควิดนะครับ เป็นยังไงนะครับสำหรับ ชายหาดพัทยานะครับผมไปกันเลยผมตอนนี้เราก็ได้อยู่ริมชายหาดนะครับ พัทยากันนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ อยากจะมาเที่ยวนะครับ สถานการณ์หลังโควิดหาดพัทยาแล้วนะครับ ก็ สวยสะอาดนะครับ ชายหาดกว้างนะครับ เพราะว่าช่วง โควิดที่ผ่านมานะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็เลยได้ปรับปรุงนะครับ ก็ เททรายนะครับ ชายหาดใหม่นะครับ กว้างใหญ่ กว่าเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่จะมานะครับ ก็ไม่ต้องไปถึงจอมเทียนก็ได้นะครับ ถ้าขี้เกียจขับรถนะครับ พัทยาเราก็ข้างถนนนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเราลงมาจากพัทยาเหนือวิ่งตามล่องตาม พัทยามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีที่จอดรถได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนช่วงที่มีนักท่องเที่ยวปกติที่ว่าแบบมีต่างชาตินะครับ ช่วงนั้นรถมันจะเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเมืองร้างๆนิดนึง แต่ก็ อาศัยนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ ที่มาช่วย อุดหนุนนะครับ ให้พัทยาหาดพัทยาพ่อค้าแม่ค้ายังพออยู่ได้นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา บ้างนะครับ แต่ส่วนมากนักท่องเที่ยวชาวไทยเราเนาะก็ปกติที่นี่มันจะไม่ค่อยมีที่จอดรถเขาก็จะไปชายหาดจอมเทียนกันนะครับ แต่ก็ขอแนะนำนะครับไม่ต้องไปถึงจอมเทียนก็ได้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ก็พัทยาเราก็ยังมี ที่จอดรถนะครับ นี่ดูครับบรรยากาศ ท้องฟ้านะครับ วันนี้พายุ เข้าด้วยนะครับ ก็ดูบรรยากาศท้องฟ้านะครับ ก็ครึ้มๆนิดนึงดีครับ ไม่ร้อนครับ เรือก็จอดเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็วิวดีนะครับ ถ่ายรูปก็สวยนะครับ เราจะเจอ ป้ายพัทยานะครับ ตรงเขาพระตำหนักพอดีตรงท่าเรือแหลมวาเลนไทน์นะครับ เราก็จะเจอนะครับ ถ่ายรูปก็สวยนะครับ มุมแถวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู พรรคพวกเรานะครับ มากันประมาณ 5-6 คนนะครับ ว่าเขากินอะไรกัน ในตัวเล็ก ชวนพรรคพวกมาเที่ยวที่หาดพัทยาดิพูดเป็นภาษาที่บ้านดิ
Hello សួស្តីបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនពលករពលការិនីណាមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់មកដើរលេងនៅផាតយាព្រោះផាតយាមានកន្លែងដើរលេងជាច្រើនសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនទស្សនាហើយកម្សាន្តសប្បាយសុខសៅរ៍អាទិត្យអីពេលយើងឈប់សម្រាកពីការងារថ្ងៃបុណ្យថ្ងៃទានអីយើងអាចមកដើរលេងនៅផាតយាបាន
อ้าว เอาแล้วนะครับ ก็ฟังแล้วนะครับ เราก็ให้พรรคพวกเพื่อนบ้านเรานะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนผมนะครับ ก็คือให้เขาชวนนะครับ คน กัมพูชานะครับ คนบ้านเขานะครับ มาเที่ยวชายหาดพัทยานะครับ นี่นะครับ สวยงามครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ที่นี่ก็ไม่มี อะไรมากมายนะครับ เราก็ไปที่อื่นมาแล้วก่อนที่จะแวะมานี่เราก็ลืมถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับว่า รอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะครับ ไปแต่ เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามครับผม ถือว่าสวยงามมากครับ โอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับที่พัทยาเรานะครับ ก็จะมีพวก เรือลำใหญ่ๆนะครับ ที่เรามองเห็นนะครับเนี่ยพวกนี้จะเป็นเรือลำใหญ่ๆนะครับเขาก็จะเปิดโปรนะครับ เหมือนกับว่าให้นักท่องเที่ยวนะครับ ลงไปตกหมึกนะครับ หัวละ400 บาทนะครับ ต่อหนึ่งหัวนะครับ ถ้าสมมุติเรามาคน2คนอย่างเงี้ยอยากกลางคืนนะครับ ประมาณ6 โมงนะครับเขาก็จะมีรอบนะครับ พาเราลงไปสู่เรือลำใหญ่ๆพวกนั้นนะครับ หัวละ400 บาทนะครับก็จะมีปลาหมึกสดๆนะครับทำซาซิมิ ให้คุณรับประทานบนเรือนะครับ บนแพตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็ เอาเบ็ดนะครับ ไปตกปลาหมึกได้นะครับ ได้เท่าไหร่แล้วก็เอากลับมาเลย เพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะครับ ก็ถ่ายรูปก็สวยดีนะครับ ผมดูจากใน รูปนะครับ ที่มีคนไปมาแล้วเขาถ่ายลงมาให้ดูกันนะครับ ก็ลองดูได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะมาค้างคืน แล้วก็อยากจะได้บรรยากาศเหมือนตกหมึกนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ลองถามพี่มาพักแถวนี้ก็ลองถามพวกริมชายหาดดูนะครับ ว่าจะทำยังไงล่ะติดต่อใครได้นะครับ เวลาอยากจะลงไป ตกหมึกนะครับ ดูได้หัวละ400 บาทครับผม เดี๋ยวเราไปนั่งดื่มกันสักนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับ ถ่ายให้ดูวิวนะครับ เราก็เต็มกราฟพอสมควรนะครับ ทุกคนช่วยกันปิดคลิปหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
Bye bye, see you again เชียงใหม
กดติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า
่ See you tomorrow เชียงใหม่
อ้าว ไหน
เจอกันพรุ่งนี้เชียงใหม่
อ้าว เดี๋ยวทริปหน้านะครับ เราไปเที่ยวไหนนะครับ เราจะได้ถ่ายอีกนะครับถ้าทริปนี้เรา
เชียงใหม่เชียงใหม่
มาหลายที่แล้ว แต่เผอิญว่าเรามาได้ถ่ายแค่ริมชายหาดนะครับผมเดี๋ยวทริปหน้านะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทริปหน้า
อย่าลืมโบย
เราจะไปไหนนะครับ มาดูกันนะครับ เที่ยวแบบสบายๆนะครับ ในงบไม่มากเกินไปนะครับผม สวัสดีครับ